ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆ เช่นเคยมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ วันนี้ผมมีเหรียญ1บาทรัชกาลที่ 9 ตราแผ่นดินครับเพื่อนๆผมเชื่อเลยนะ ว่าเหรียญเนี้ยหลายบ้านเนี่ยคงจะมี แต่วันนี้ผมมีเหรียญที่แบบพิเศษที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ 1,000 บาทย้ำนะ ต้องเป็นแบบที่ผมประกาศรับซื้อเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแบบธรรมดายังไม่มีราคา ซึ่งแบบธรรมดาเนี่ยที่ร้านมีขายเหรียญละ 10 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเหรียญ1บาทตราแผ่นดินที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ 1,000 บาท มีจุดสังเกตความแพงอยู่ตรงไหน ตามไปดูกันเลยครับสักครู่นะครับยูฮู มาแล้วจ้าเนี่ยแหละครับเหรียญ1บาทรัชกาลที่ 9 ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นเหรียญตราแผ่นดินแต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดต้องบอกเพื่อนๆเลยนะเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดพลาดมาออกหลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนผ่านการใช้งาน ดูตรงไหนว่าผ่านการใช้งานเหรียญเนี้ยก็ถูกผ่านการใช้งานมาเพื่อนๆเห็นไหมครับใครมีแบบนี้นำมาขายผมได้นะผมรับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทย้ำนะต้องเป็นแบบที่ปั๊มเคลื่อนนะครับเป็นแบบธรรมดายังไม่มีราคานะ มีอีกรุ่นหนึ่งคือเหรียญที่ยอดเจดีย์ตรงกับยอยักษ์เนี่ยถ้ายอดเจดีย์ตรงนี้ตรงกับยอยักษ์เนี่ยตรงนี้ผมก็รับซื้อในราคาเหรียญละ 100,000 บาท เพื่อนๆลองไปดูในคลิปเก่าๆต้องบอกเลยนะอันนั้นก็เป็นคลิปเก่าๆที่ผมทำขึ้นมาเมื่อปีที่แล้ว แต่ถ้าเกิดท่านใดมีเหรียญเนี่ยที่ปั๊มเคลื่อนปั๊มผิดพลาดเนี่ยนำมาขายผมได้นะผมยินดีรับซื้อนะครับแบบนี้ก็รับเงิน 1,000 บาทเนี่ยใครมีส่งมาขายผมได้ส่งไปรษณีย์มาขายก็ได้หรือใครจะมาที่ร้านก็ได้ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่าน ย้ำนะครับเพื่อนๆร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านรุ่นนี้แบบธรรมดายังไม่แพงนะที่ร้านมีขายเหรียญละ10 บาทใครอยาก มีเก็บไว้ติดบ้านเนี่ยมาซื้อได้แต่ถ้าเกิดใครมีแบบปั๊มเคลื่อนแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะเหรียญละ 1,000 บาท ผมแบงค์เข็มเพ็ชรนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าของเก่าของโบราณทุกชนิดเลยเครื่องกระเบื้องลายครามเหล้าเก่า โอ้ของเก่าของสะสมมีค่า เครื่องเพชรเครื่องทองผมก็ยินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆใครมีนำมาขายผมได้เลย เนี่ยฮะนี่เลยครับเพื่อนๆอย่าลืมนะต้องเป็นแบบปั๊มเคลื่อนเท่านั้นนะครับเพื่อนๆปั๊มธรรมดาที่เป็นเหรียญแบบตรงๆธรรมดายังไม่มีราคานะครับเพื่อนๆใครจะส่งรูปมาประเมินราคาเนี่ยส่งรูปมาที่เนี่ยครับ @ID Line ตามหน้าจอเลยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะที่ตามมุมเนี่ยฮะตรงมุมเพื่อนๆเห็นไหมครับ @ID Line แล้วส่งมาได้เลย ผมพยายามกำลังจะไล่ตอบให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เนี่ย หรือท่านใดเนี่ยอยากจะติดตามผมเนี่ยติดตามผมได้ที่แฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ย้ำนะครับแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC เรื่องราวดีๆสาระดีๆผมจะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆเป็นประจำนะครับบ๊ายบาย